ถ้าอันนี้ก็ลกยากยากบอกว่า
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน
นี่บอก
มื้อนี้พาพี่น้องมาลกกาดำนาพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> พบกับผมบ่าวยศเด้อพี่น้องเด้อ ฤดูกาลลกกาดำนาแล้วพี่น้อง มื้อนี้พบกับ ช่อง ทุกอย่างเมืองอีสานผมบ่าวยศเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเซียนลกกาพี่น้องเอ้ย มัดละ5 บาทพี่น้อง ลกกามัดละ5 บาท โอ้ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเซียนลกกาพี่น้องเอ้ย
ว่าเซียนได้เซียน
<laughs> กับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งทางบนก็เป็นภูเขาพี่น้องรอบ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้สุดยอด เหมาะสำหรับจุดบั้งไฟพี่น้องอากาศโอ้ แต่บ่แม่นบุญบั้งไฟก็ยังอยู่งานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาละ5 บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้คือลกแล้วมัดแบบนี้แหละพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่มัดละ5 บาทนี่เบิ่งเอาโลดนี่มัดน้อยมัดใหญ่ นี่แหละพี่น้องนี่มัดละ5 บาท
บักกุ้มว่าเป็นมัดไปทายคอยแน่
พี่น้อง กะ ฮะ
เจ้าก็บอกไปนี่สิงมากก็บอก
ได้ออกโทรศัพท์ค่ะ มาตอน
ลกแล้วลกแล้วมือนี่มืออื่นดำพี่น้อง
วันละ400
วันละ400
400บ่มีไผมา
โอ้ลำบากพี่น้องเฮ็ดนาซุมื้อนี่ อย่าเตะทางนี้เด้อขี้ตมฟงใส่ดิ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเซียนลกกาพี่น้องเอ้ย อาชีพมื้อหนึงได้จักมัดก็
ได้ข้าวหมัด
เซียนลกกาพี่น้อง สู่พ่อลูกพ่อเมียพี่น้องนี่เสื้อแดงๆนี่ ผัวเป็นผู้ลกพี่น้องเมียเป็นผู้มัดผุนเมียเสือเขียวพี่น้องเอ้ยหันหน้ามาแน่นะ โอ้ย
บ่ได้ละก้าพี่น้องลกยาก
กล้าเขาก็ขอคนนี้เนาะ เขาขอพี่น้อง มัดละ5 บาท มาเด้อพี่น้องเด้อลกกามัดละ5 บาท
มันก็กินนี่บอกขนม
มื้ออื่นเป็นมื้อดำพี่น้อง เจ้าเป็นเจ้าเลยอันนี้ยามบ่ทันหมู่บ่
สิเป็นวินละสนั่น
มันหัวมัน ลงผิดน้ำเนี่ย ไปถ่ายมันนี่ซุ่มไถนาก็ว่าไปดูเนาะ
ฮะ พุ่นบ่โอ้ ทางผู้ไถนาพี่น้อง บ่ได้จ้างรถไถใหญ่เอารถไถน้อยไถพี่น้องเอ้ย น้ำพอดีดำหน้าพี่น้องพุ่นน่ะโอ้สุดยอดเลย ตัวเสียอย่างเดียวมื้อนี้พี่น้องแดด <laughs> แดดคักโพด อ้าวบ่รถไถค่ายอีกแล้วบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดบ้านฮอดซองกับเบิ่งเอารถพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮามื้อนี้ อากาศทางจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอนาคูเขาวงพี่น้องเอ้ย ใส่รถไถหน่อยไถ รถไถน้อยไถแล้วก็คาดมื้ออื่นก็ดำพี่น้อง เอ้ย <laughs> ซ่อนคันแล้วบ่ ไถแล้วพี่น้องไถแล้วก็ซ่อนคัน ซ่อนคันแล้วจังสิฆ่าพี่น้องลักษณะแบบนี้พี่น้องไถซ่อนคันเนี่ย ไถซ่อนคันพี่น้องนี่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ไถไป เฮ็ดจังไดได้พี่น้องเกิดเป็นชาวไร่ชาวนาจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูกาลทำนาก็ต้องเฮ็ดพี่นาพี่น้อง อันนั้นก็นั่งเศร้าเมื่อย สุดยอดบรรยากาศครับมื้อนี้ ไปโลกาพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ลกกาพี่น้อง ตั้งแต่เช้ามาฮอดเที่ยงได้40มัดพี่น้องเอ้ย การลกยากคักอีหลีร้อนเลย มันขาดหัวโกนพี่น้องเอ้ย ขาดหัวโกนแล้วลกยากพี่น้อง มื้อพี่น้องมัดกา ลกยากพี่น้องมื้อนี้ ขาดหัวโกน ในเวลาพักเที่ยงแล้วพี่น้องยิงข้าวเที่ยงนี่เด้พี่น้อง ลกยากพี่น้องเอ้ย ขาดหัวโกนหากกะยาวเตะ ยากพี่น้อง ล้างต้นล้างตัวขึ้นไปกินข้าวพี่น้องโอ้ ได้40มัดพี่น้องโอ้ <laughs> นี่ นี่พี่น้องเพิ่นลกแล้วดำมืออื่นพี่น้องเอ้ย ลกยาก เป็นกาที่ ลกไปแล้วมันขาดหัวโกนแล้วก็ เลือกถิ่มพี่น้อง เลือกซุ่มมันขาดถิ่มไหมเพราะว่าถ้าเอาไปดำแล้วมันสิฟูน้ำพี่น้องโอ้
ก็คือได้หลายเติบอยู่
เมื่อยพี่น้องนี่เพิ่นตกไว้อยู่กานี่
จ้างมาดำได้บริจาคยางมาจ้าง
ในเวลาพักเที่ยงแล้วพี่น้อง สงสัยสิได้กินจ้ำแจ่วกับนึ่งผักบ่พี่น้องมื้อนี้ เจ้าภาพว่าจ้ำแจ่วกับนึ่งผักพี่น้องมื้อนี้
ไปอุ้มนะหามใหญ่มันน่ะนี่
ถ่ายไหนกดตามกดติดตามอยู่กดซับกระดิ่งอยู่อ่านมาคุ้มอยู่
อันนี้คนเกิดมาสำบายพี่น้อง ลักษณะเด้มันบ่เข้าข่ายว่า
สวัสดีค่ะแม่ลูก
คนเฮ็ดนาหมากินข้าวบ่ <laughs> ฮะแม่นบ่ สวัสดีท่านผู้ชมเร็วๆ มาหยังมานอนบ่ มานอนเว้นบ่
มานอนเว้น
ดาราหน้ากล้องพี่น้อง เป็นตางามบ่พี่น้อง งามบ่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ขึ้นมางามบ่นี่ นี่หลานสาวพี่น้อง หลานสาว
ด้านหน้ารถ
อีหยังเกาะ
ไม่เท่าก็มาอยู่บ่
หลังจากที่เฮาลกกล้าแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเป็นแบบนี้ล่ะ
อันนี้แน่นเด้อนี่
มีหยัง โอ้ มีบักเงาะพี่น้อง เงาะหวานๆ พี่น้องเอ้ย มีหยังแหน่แอบ เอา
ปลาเผา ปลาเผา ตำบักหุ่ง
ปลาเผาพี่น้อง โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
นี่ นี่ แม่ซื้อมา เดี๋ยวเข้าทาง
กินข้าวก็สิบ่แซ่บดอกพี่น้อง มันเมื่อย ก้มลกกล้า โอ้ย ทรมานอีหลี
ฮะ ก็ได้ กินอีกก็ได้ เขาก็จะกินอุ้มแล้วเขาอุ้มนะ
เมื่อย เมื่อย นี่เอาใส่วางทั้งตัวนี่นี่
เขาบอกเคยต้องมันหัก เอาอยู่ละเจ้ามาละ
วางทั้งตัวนี่นะ
เอาไว้ให้ลูกที่อยากป้าป้ามึง
บรรยากาศสุดยอดพี่น้องมื้อนี้แดด โอ้
เรา
แดดจักหน่อย
ใส่ก็ได้ดอก
นอนรอจนแห้ง
เออ
เอาไปเลยเนี่ย เอาไปใส่น้ำมัน เอามาขวดจะหน่อยนะ รากมันหลาแต่มันใกล้
ไปได้เสียแว่นมึงมา
เขาบอกที่เขาเขาอยู่ว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันหลังจากที่ขึ้นลกกล้าแล้วพี่น้อง
เขาลกกล้าอยู่บน
เออ มากินข้าวนำกันบัดนี้ พี่น้องผู้ที่เบิ่งอยู่ทางกรุงเทพฯ ทางระยอง ทางชลบุรี ทางสมุทรสาคร ทางใดๆก็แล้วแต่พี่น้อง ทางสมุทรปราการ เขตปริมณฑลทุกหม่องทุกพื้นที่พี่น้องเอ้ย ทาง สปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ พี่น้องทางกาฬสินธุ์นี่ กับข้าวเที่ยงนี่สุดยอดพี่น้อง มีหยังเลยน้อง ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย
ส้มตำ
ตำบักหุ่งพี่น้อง ตาแซ่บบ่ ตำบักหุ่ง
อันนี้จะขึ้นนั่ง
แล้วก็ปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาแล้วก็ตำบักหุ่ง น้ำซีฟู้ดบ่เนี่ยน้ำมันนี่
เฮ้ย ซีฟู้ดนี่
ซีฟู้ดกับปูดอง
ปลานิลเผาตัวบักใหญ่พี่น้อง
แซ่บ
ใหญ่กว่าฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแบบนี้บ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ห่อกับพี่เด้อ บ่ยากเลย
พานนี่มีหยังอีก มาเบิ่งพานนี่พี่น้อง อุ้มอุ้มอุ้ม มาได้ท่านผู้ชมได้เร็ว เออ โอ้ย มืออ่อนอยู่หมอนี่ อ่อนแต่มือบ่เฮ้ย หรืออ่อนมือคนเดียว
อ่อนมา
มีหลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็ตำบักหุ่งพี่น้องเลย นี่ปลาเผากันเนาะ ปลาเผากันพี่น้อง อันนี้เสีย แซ่บบ่ คนไทยพี่น้อง ซาเชิงเทรา มาเป็นเขยอยู่นี่พี่น้อง ฟาดเรียบพี่น้องเลย เออ มาอยู่ซาเชิงเทรา แต่ว่า กินข้าวเจ้าบ่ได้บัดซุมื้อนี่ว่าซั่นว่า เป็นไหนบ่อิ่มบ่ข้าวเจ้า
ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม
เออ
ไม่อยู่ท้อง
เอาพี่น้องข้าวเที่ยงนำกันบัดนี้ โอ้ ตำซั่วหรือตำมั่วเนี่ย นี่พี่น้องนี่ มีบักหัวบักหอยพร้อมเด้อนี่เด้อ มาพี่น้อง จัดจัดจัด เออ อีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลังกินข้าวเที่ยงพี่น้อง มื้ออื่นนี่ดำนา มื้ออื่นดำนานี่ลาบไก่บ่ มื้ออื่นนี่เด้ ต้มไก่หรือลาบไก่ มื้ออื่นดำนาเนี่ย ในวงนี่พี่น้อง กับข้าวหลายกว่าคนบ่
แล้ว
เอาละก็นาเรา
เอ้า อีอ้อนมาผู้เดียวบ่ โอ้ คันว่าเราบ่ขึ้นมากินข้าวได้แนวถามหาน่ะ
โอ้ย เราไปเฮ็ดเวียกเราเนาะ เออ ซุมนี่มันลกกาแล้วว่าบ่ยากเอาไปถิ่มไว้นี่แล้วว่า
มีบ่ซ้อนเรื่องบ่รู้หลาย
มาแต่นอกเลยนี่
โอ้ย ควันแล้วเลยเสีย
มันเหมิดเลยเด้ บ่จะยากเลยล่ะ มันยากดอก ซุมนี่น่ะ
กินคำใหญ่นะ คำใหญ่นะ เอาสดตำหุงเพิ่นเบิ่งได้นี่ สดเลย ตักให้เลย ตักเต็มเลย ตักเต็ม
ห่วย สมัครเฮ็ดจังได๋
โอ้ย กะยาทั่ว
ห่วย
ตักเต็ม ไป
เป็นแซ่บ
โอ้
ตำหุงพี่น้อง
โอ้ แซ่บแซ่บยก
เป็นไง เอาปลา ตักปลาใส่ในนี่ ปลานี่
ใส่เนื้ออ่อน ตักปลา
ตักปลาเพิ่นเบิ่งได้นี่
แซ่บแซ่บ
เอาบ่วงตักเลยเด้ บ่วงตักคำบักใหญ่ดูปลาดิ
มันตักแม่เอ้ย
ใส่มือเลยแหละ
ตัก
เอาตัก
กินคำใหญ่ไปได้น้องอ่อน
ใส่ตำหุงบัดนี่
โอ้ย
โอ้โห สดเลยเนาะ
น้ำ
เอาสดบัดนี้
น้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย แซ่บบ่ ยกโป้
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ยอด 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 ยอด
ปลาร้านใดล่ะ เขาวงบ่
แซ่บขนาดพี่น้อง ปลาเผาร้านอยู่อำเภอเขาวงนะพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่หั่นละบ่ได้
ถ้าผู้ใดสนใจก็ไปซื้อพี่น้องอยู่ตลาดอำเภอเขาวงหมดละพี่น้องเอ้ย ปลาเผาแซ่บขนาดนั้นว่า
ตำบักหุ่ง
มาพี่น้อง จัดวันนี้
จัด จัดไป
ครับพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วมาลงลกกาต่อพี่น้อง มื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ลกเบิดมื้อได้กล้า 60 มัดพี่น้องเอ้ย ปกติได้เป็นร้อยพี่น้อง มื้อนี้ 60 มัดก็บืนยากพี่น้อง โอ้ย จักยากบ่ยากเบิ่งโลดพี่น้อง เออ เมื่อยคักพี่น้องเอ้ย มันยากพี่น้อง เบิดมื้อได้ 60 มัดบ่เคยเห็นแล้วเนี่ย สองคนได้ 60 มัดเบิ่งเนี่ย ปกติห้วย 100 มันไปแล้วปานนี้ 100 นะ
บ่สู้ฮอดใหม่มา
เออ
เจ้ายังได้ 60 มัดสองคน ข้อยยังบ่ได้พอ 60
เอามานั่นก็ลกผู้เดียวเนาะ ตายพี่น้องมื้อนี้ แดด ช่วงบ่ายมาแดดก็ฮ้อน ลกกล้าก็ลกอืดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วอย่าหัวขวัญเด้อล่ะว่าลกกล้ามื้อหนึ่งได้ 60 มัด <laughs> ความยากความง่ายของกล้าพี่น้อง ถ้ากล้าลกง่ายมันก็เป็นได้เป็นร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้
ความยากของเมื่อยของชาวนานี่แหละ ว่าเป็นตัว
ขนาดซัดกาแฟไปซองหนึ่ง กาแฟดำอีก เอ็มร้อยอีก เอาบ่อยู่พี่น้อง เออ มีแต่สิฮากพี่น้องบัดนี้ <laughs> เฮือกสุดท้าย ฮากสู้พี่น้องมันบ่ไหวแล้ว โอ้ มื้ออื่นบาดนี้ดำพี่น้องครึ่งมื้อ เอา 15 คนบ่ไปครับ มื้ออื่นมาดำอีกครึ่งมื้อพี่น้อง มันสิไหวบ่นี่ มันสิบ่ฮากทั้งอีกบ่
แม่เฒ่าอยากเมือแล้ว อยากเมือแล้วบ่ เออ เมือก็
อีหยัง อยากเมือแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ขอกำนี่ก่อน
เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ล่ะ กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมาสู่ภาคบ่ายพี่น้อง แต่ว่าภาคบ่ายสิอืดแหน่จักหน่อย ยามมื้อแลงมาหลับปานตายพี่น้องเอ้ย กินข้าวฮอดแต่บ่อยากพุ่นละมื้อแลงนี่ <laughs> เอาก้อยมา เอาก้อยมากินก็คือสิบ่อยากกินฮอดข้าวพุ่นละเมื่อย บ่ โอ้ บ่กินหัวละต้มมาม่า ทางพุ้นก็ไถพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็ไถนาพี่น้อง เร่งไถ
อายุเฮามันเบิดแล้ว ท้อมันเบิดรุ่นไวแล้ว เขาก็บ่ว่า
เป็นบรรยากาศที่สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศดี เหมาะสำหรับจุดบั้งไฟครับ โอ้ เอาเจ้า เจ้า เจ้าเขา เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเมื่อย เออ ลางหม่องก็ง่าย ลางหม่องก็ยาก <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปพี่น้อง มีแต่คลิปดีๆ คลิปสร้างสรรค์พี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ติดตามบักหลาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ง่ายอยู่ อยู่เลยโดนนี่ ง่ายอยู่ ยายเล็กมันหักห่าง ห่างก็จะหัว